อันนี้คืออันนี้คือศาลาศาลาหลักศาลาเก่า ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ อ่าเป็นเป็นเป็น
เชิญเลยนะคะขอทานเลยนะคะ
ประกาศ เพราะว่าที่นี่ยังยังไม่ได้สร้าง
แม่ก้าแม่ตาสวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้มา นี่เอาเปรียบ
สวยสวย
สวยมาก
ไม่ไผ่มันจอห่าง
ไอ้หนูอย่าบังไอ้หนู
ป้ายจะบังแล้วเว้ย ตอนที่ที่สาม
ร่มบังว่ะ ยืนรอตั้งนาน
ร่มบังว่าแล้วใช่
เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับเดินไปเรื่อยๆเลย
ขนาด
ล่มอ่ะ
กำจัดออกไปเออ
ตรงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ระวังนะครับตรงนี้
กัดกันแล้วกัดกัน กัดกันกัดกุลามก่อนแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดที่ร่วมทำบุญผ้าไตรไว้ผ้าไตรทั้งไตรใหญ่นะคะขออนุญาตให้ท่านลงไปด้านล่างนะคะตรงบันไดด้านขวามือนะคะจะมีเจ้าหน้าที่คอยติ๊กชื่อให้พร้อมกับมอบผ้าไตรแล้วก็ผ้าไตร
พูดไปทีเดียวแล้วก็ได้เลย
และสำหรับท่านที่ทำบุญหัววัดไว้นะคะ ตอนนี้ถ้าท่านมีชื่อแล้วให้ท่านแจ้งกับพระอาจารย์มาแล้วนะคะว่าทำบุญหัววัดขอให้ท่านลงไปด้านล่างนะคะเจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมให้ท่าน นะคะ ไปแจ้งว่าท่านเป็นเจ้าภาพหัววัดนะคะก็เจ้าหน้าที่จะมอบ ของที่จะ ถวายนะคะหัววัดมาให้ท่านได้ที่หัววัดเลยค่ะ ค่ะท่านที่เป็นเจ้าภาพนะคะผ้าไตรนะคะขอให้ท่านเดินไปด้านล่างนะคะ
เอ
เขียนชื่อหัวขึ้นมาด้านบนด้วยนะคะด้านล่างค่ะ
ก็แต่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 ไม่วนนะพ่อแต่แต่บวนนะ
บอกว่าวนสามรอบ
ได้เลยค่ะมีรายชื่ออยู่ด้านล่างค่ะตรงบันไดทางด้านล่างทางขวามือนี้นะคะ
มันจะไม่พอเวลา เออนั่นแหละครับผม เอารอบเดียวแล้วก็แล้วก็ขึ้นเลย
ท่านลงไป
เอาเอารอบแล้วก็ขึ้นนี่เนาะโอเคเอารอบเดียวครับมันจะไม่พอเพราะว่าสิบโมงเนี่ย
ไปแจ้งรายชื่อได้เลยค่ะ
อยู่อยู่บริเวณรอบนอกครับบริเวณรอบนอกมันจะสวย
นำนำติดตัวมาไว้กับตัวเลยนะคะเพราะว่าจะมีสติกเกอร์ให้เขียนชื่อท่านด้วย
อยู่บริเวณรอบนอกครับ อยู่บริเวณรอบนอกนะครับ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทางด้านบนนี้นะคะจะไม่ประกาศรายชื่อแต่ละท่านแล้วนะคะแต่ว่าถ้าท่านถือผ้าไตรอยู่แล้วพิธีกรประกาศว่าครั้งละสิบถวายครั้งละสิบหรือยี่สิบท่านให้ท่านเดินออกไปถวายได้เลยค่ะ
อยู่บริเวณรอบนอก
มาเอาบุญหรือว่ามาเอาณเดชน์วะเนี่ย ต้องอย่างนั้นอะไม่รู้อะ
ดูว่า
ค่ะขณะนี้นะคะขบวนแห่
หน้าบาน
องค์พระกฐินก็มาถึงวัดของเราแล้วนะคะซึ่งก็จะ
นั่งแห่มันจำเป็น เห็นไหม เจ็ดสิบสองร้อยไม่ต้องไอ้นี่รอพิธีการข้างบน
เป็นขบวนที่ยาวมากเลยนะคะยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะสำหรับขบวนแห่องค์พระกฐินนะคะค่ะสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพนะคะผ้าไตรค่ะตามที่พี่จิ๋วได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะก็ขอให้ท่านรีบไปดำเนินการนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้ค่ะองค์กฐินนะคะก็ได้มาถึงแล้วนะคะเป็นขบวนแห่
มันลงมาโชว์ในนี้ดีกว่าวะ
สวยงามมากเลยค่ะนำโดยคุณ Nadech Kugimiya คุณ
มาอยู่หลังแกดิ หลัง
Yaya Urassaya และก็คุณเอ ศุภชัยค่ะซึ่ง ตอนที่เราเข้าสู่พิธีการถวายองค์กฐินนะคะก็จะมีพิธีกรนะคะวันนี้ค่ะท่านดรสุทธิพงษ์เข็มสูงเนินนะคะเลขานุการคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มศรีปทุมนะคะที่จะมา ดำเนินการเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะซึ่งท่านได้เดินทางมาถึง
ค่ะถ้าท่านดรพร้อมแล้วบอกพี่อักษรด้วยนะคะ
ขออนุญาตทดสอบเสียงครับขออนุญาตแฟนคลับพื้นที่ช่วง บริเวณนะครับมณฑลพิธีหน่อยนะครับผมเพราะว่าอีกสักครู่จะนำสาธุชนทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะครับ ให้คณะท่านเจ้าภาพได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งก่อนนะครับผม ให้คณะท่านเจ้าภาพที่ได้ติดตามคณะซึ่งวันนี้คณะกฐินนำโดยคุณณเดชน์ คูกิมิยะ คุณอุรัสยา sperbund นะครับผมคุณแม่สุดารัตน์คูกิมิยะและคุณแม่ปา อุไร sperbund คุณเอ ศุภชัยศรีวิจิตรนะครับเป็นต้นเป็นประธานคณะมานะครับ เป็นประธานเรียนท่านประธานในพิธีท่านเจ้าภาพคุณณเดชน์ คูกิมิยะพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการ กฐินทานเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาในอาวาสวิหารใด ครบถ้วนไตรมาสหรือสามเดือนแล้วนั้น สามารถรับผ้ามานุ่งห่มได้ ก็กฐินทานนี้มีกำหนดระยะเวลาถวายจะกระทำเหมือนบุญชนิดอื่นมิได้ โดยมีระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนคือ ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองจึงเรียกว่ากฐินกาลคือระยะเวลาทอดกฐิน สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่การเสด็จดับขันธปรินิพพาน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสมัยตามสุริยคติวันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับจันทรคติขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบสองปีชวด วัดภูสมะนาราม นามประธานในเจ้าพระคุณนิ้วพระหัตถ์ชี้ลงที่พื้นธรณี ในคราวที่พระองค์ทรงเอาชนะพญามาร นามว่าวัดสวดี หรือเรียกว่าปางสมาเจ้าพาราสูตองเป้ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขณะที่ท่านประธานในพิธีกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธปฏิมาเจ้าพาราสูตองเป้อยู่นั้น ขอเชิญสาธุชนได้พร้อมกันประนดน้อมประคองหัตถ์กระทำอัญชลีดังดอกบัวตูมโดยพร้อมเพรียงกัน ขณะนี้กำลังเข้าสู่พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชานมัสการและเข้าประจำที่แล้ว ต่อไปจะเป็นการถวายพัดรองที่ระลึกเนื่องในการทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอทุกท่านลดมือลงครับ อาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์มาประคองไมค์ให้
ครับ
ครับผมนะโม
ครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการถวายผ้าไตรกฐินไตรเอกนะครับเดี๋ยวกล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับ
ทุกท่านพนมมือครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปให้ว่าตามนะครับ อิมังพันเต
อิมังพันเต
สัปปริวารัง
สะปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังคัสสะ
สังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สะปริวารัง
กฐินะทุ สัง
กฐินะทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตุวา
ปฏิฆะเหตวา
จะอิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เรียนเชิญท่านประธานพิธีท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยคุณอุรัสยา sperbund ได้เข้า วาง หน้าพระอาจารย์ผู้เป็นสมภารเจ้าวาด และขอกราบเรียนเชิญเข้าประจำที่ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกรรมทางสงฆ์พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อปโลกกฐิน ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ แล้วก็เป็นหลายท่านเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็ด้วยจำกัดของพื้นที่นะครับผมชุดที่หนึ่งเป็นผ้าไตรจีวรหรือไตรรองนะครับท่านที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญคุณอุรัสยา sperbund ได้เข้าถวายขอกราบเรียนเชิญครับ สาธุ ท่านที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณบุญนาคคุณากรกิติรักษ์ครับ สาธุ ท่านที่สี่ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่ปาอุไร sperbund ครับ ถ้าเจ้าภาพท่านประเคนถวายแล้ว สาธุชนมองเห็นสาธุพร้อมกันนะครับพิธีกรมองไม่เห็นนะครับ และท่านสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยขอเรียนเชิญคุณ supachai ศรีวิจิตรนะครับหรือคุณเอนะครับผมซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่เป็นต้นบุญต้นกุศลในครั้งนี้ ได้ถวายแล้วก็เปล่งสังฆะนะครับผม สาธุ และชุดที่สองเป็นการถวายบาตร ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สัญญาสะสองอาจารย์ประจำได้เป็นตัวแทนสาธุชนเข้าประเคนไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ขอกราบเรียนเชิญเบื้องหน้าหน้าธรรมาสน์ครับให้ คุณณเดชน์ประคองผ้าไตรแล้วก็ คุณ supachai กับคุณอุรัสยา แตะที่แขนหรือว่าประคองที่พานได้ครับผม พระอาจารย์ พระอาจารย์รับผ้าก็ได้เพราะว่าสูง สาธุอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เจ้าหน้าที่ได้ เคลื่อน ไทยธรรมออกนะครับถอนไทยธรรมแล้วก็พระอาจารย์จะได้กลับสู่มณฑล สู่อาสน์นะครับผม ขออนุญาตทำความเข้าใจสาธุชนพุทธบริษัทที่มีผ้าไตรจีวรสีเงินสีทองก็ดีนะครับที่อยู่ใน มือนะครับเมื่อเสร็จพิธีการตรงนี้แล้วก็ผมจะส่งมอบให้ท่านพิธีกรช่วย